ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อวดหลานคนแรก ตระกูลเจนอักษร ผมทอง หน้าฝรั่ง คล้ายป้านิโคล อาปุ๊ มนตรี หลงหนัก อวดหลานคนแรกตระกูลเจนอักษร ก่อนหน้านี้แห่รับขวัญน้องเอลิ หลานตัวน้อย ไทนี่คลอดแล้ว นิโคลมาทั้งบ้าน มนตรีโชว์อุ้มหลานยกครอบครัว รับขวัญน้องเอลิมาแล้ว ไทนี่ ดาราสาวน้องสาวนิโคลเทริโอ ให้กำเนิดทายาทตัวน้อย โดยเผยภาพแรกลูกน้อย กับปาล์มสามี พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะ น้องเอลิมาแล้วนะคะ 39 week Happy Healthy ท่ามกลางเพื่อนดารามาแสดงความยินดีจำนวนมาก รวมทั้งป้านิโคลคอมเมนต์ด้วยว่า Congratulations baby See you tomorrow ก่อนนิโคลจะยกครอบครัวมาเยี่ยมหลาน โดยโพสต์ภาพสวมกอดน้องสาวในวันสำคัญของชีวิต ในขณะที่ปุ๊มนตรี คุณปู่น้องเอลิก็โพสต์ภาพอุ้มหลานสาวตัวน้อย พร้อมบอกว่า ปู่หายไปไหนมาคะ หนูเกิดตั้งแต่วันที่ 1 เพิ่งจะมาอุ้ม เด็กหญิงเอลิ ต้องบอกเลยว่าเรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิง ที่ฝากผลงานไว้ให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างมากมายสำหรับอาปุ๊ มนตรี นักพากย์นักแสดง และพิธีกรรายการโทรทัศน์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 จากบทอาโยะชาวเขาในภาพยนตร์เรื่องคนภูเขา กับโดยวิจิตร คุณาวุฒิ ซึ่งได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยม ตามที่บอกกันเลยครับ นอกจากจะเป็นนักแสดงฝีมือยอดเยี่ยมอาปุ๊นั้นยังเป็นนักแสดงคิวทองมากๆด้วย ถึงแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้น แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานเลย และใครที่เป็นแฟนคลับของอาปุ๊ก็จะได้เห็นชีวิตนอกจอของอาปุ๊เป็นคนที่มักชื่นชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย และอยู่ติดดินอยู่เสมอ มักจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ซ้ำยังเป็นดาราอาวุโสที่ไม่เคยถือตัว และยังเป็นที่รักของทุกๆคนในกอง ซึ่งเมื่อไหร่ที่อาปุ๊ไม่ได้ออกจากกอง เจ้าตัวมักจะเข้าสวนแบกจอบ ใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งนา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยาม today.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ